ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมสวนยามเช้าๆนะครับ ชมสวนยามเช้าๆกับสวนปอปั้นชาแนลนะครับผม สวนทุเรียนเล็กนะครับ อันนี้ทุเรียนเล็ก ก็อายุครบ1ปีนะครับผม ครบ1ปีเต็มนะครับ ก็แตกยอดได้สวยงามมากนะครับผม วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ สำหรับทุเรียนเล็กนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับกับยามเช้าๆฟ้าครึ้มๆนะครับ ฟ้าครึ้มๆตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงกว่าๆนะครับผม ฟ้าครึ้มๆ กับยามเช้าๆนะครับ นี่ครับยอดอ่อนนะครับผมก็ได้ทำการฉีดยาฆ่าแมลงนะครับป้องกันแมลงนะครับผม ช่วงยอดอ่อนนะครับผม ครับ ก็พามาชมครับผม ส่วนวิธีการทำยังไงครับผมก็ได้ ทำคลิปลงไปแล้วนะครับไปหาเปิดดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับ ที่ช่องปอปั้นชาแนลนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ผมจะได้ทำคลิป ออกมาให้นำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับแนวทางนะครับ แนวทางการปลูกทุเรียนครับตั้งแต่เริ่มนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปลงไป เยอะนะครับ ไปหาเปิดดูเปิดอ่านกันได้นะครับเปิดฟังนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ สำหรับทุเรียนภาคอีสานนะครับทุเรียนอยู่โคราชนะครับผม จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ ครบ1ปีเต็มนะครับผมต้นนี้นะครับ ครบ1ขวบแล้วนะครับ ซื้อมาต้นละ60 บาทนะครับซื้อมาต้น60 บาท ครับ ต้นก็ประมาณนี้นะครับต้นประมาณเคียงไม่ถึง ประมาณเคียงหัวเข่านะครับ ประมาณ 50-60 เซนนะครับ ตอนนี้ก็ได้เมตรประมาณเมตร50เมตร60แล้วครับนี่ เคียงหัวแล้วเคียงหัวผมนะครับ สำหรับ เพื่อนๆอยากถามอะไรก็เม้นเข้ามาถามได้นะครับ อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับเนาะ อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็เม้นเข้ามาถามกันได้นะครับ สำหรับแนวทางนะครับ การปลูกการใส่ปุ๋ยนะครับ ฉีดฮอร์โมนทางใบนะครับฉีดอย่างไรนะครับ ก็เม้นเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ เข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับผม ถ้าผมรู้ผมก็ยินดีที่จะตอบนะครับ ก็เพื่อเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่ๆนะครับเนาะ จะได้เอาไปปรับใช้ในสวนของตัวเองได้นะครับ ก็กำลังแตกยอดนะครับ ยอดเดินต่อเนื่องนะครับ ช่วงนี้สำคัญนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงที่เขากำลังแตกยอดอย่างนี้สำคัญเลยนะครับ สำคัญนะครับผม ก็ต้องเก็บใบให้อยู่นะครับ ถ้าเก็บใบให้อยู่ทุกชุดนะครับ ทุเรียนจะโตเร็วนะครับ พยายามฉีดป้องกันแมลงนะครับ และทางดินนะครับ ควรบำรุงดินด้วยนะครับ ไม่ใช่ใส่แต่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวนะครับ ต้องบำรุงดินด้วยนะครับ ถ้าดินไม่ดี ทุเรียนงามไม่ได้นะครับ บางคนใส่แต่ปุ๋ยเคมีนะครับ เพื่อจะให้พืชงามนะครับ แต่ดินไม่ดียังไงก็ไม่งามนะครับ เพราะฉะนั้นต้องบำรุงดินด้วยครับ บำรุงต้นด้วยนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับผม บางคน ใส่แต่เคมีนะครับ แต่ไม่ดูดินตัวเองนะครับ ถ้าดินไม่ดีทุเรียนจะงามได้อย่างไรนะครับเนาะ ก็ เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ใช้ในสวนตัวเองนะครับ ต้องรู้จักแนวทางนะครับ รู้จักแนวทาง รู้จักหลักการนะครับ รู้จักแนวทาง รู้จักหลักการนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นทุเรียนอายุ1ขวบเต็มนะครับ1ปีเต็มนั่นเองนะครับ ปีนี้แล้งจัดนะครับแล้งจัด โดนฝนเต็มๆก็ประมาณ2ครั้งอยู่เลยนะครับ สำหรับทุเรียนโคราชนะครับ แล้งจัดแล้งมากนะครับผมร้อนด้วยครับ อากาศร้อนนะครับ แตกยอดทุกต้นนะครับผม แตกยอดทุกต้น ครับ ต้นนี้ก็ได้ทำการเอามาแซมนะครับเอามาซ่อมนะครับต้นนี้ครับ เอามาซ่อมอยู่นะครับนี่ครับ อันนี้ก็ได้ประมาณ3 เดือนครับ3 เดือนแล้วครับต้นนี้เอามาซ่อมนะครับ นี่ซื้อมาต้นละ120นะครับ เอามาซ่อมครับ ได้ประมาณ3 เดือนครับต้นนี้ครับ ยอดก็ออก3ชุดแล้วครับ นี่ชุดที่3ครับนี่ยอดนะครับ ก็สวยงามนะครับผม อันนี้มันซ่อมนะครับนี่ต้นนี้ ครับ ผมจะมาบอกครับต้นนี้มาว่าเป็นอะไรนะครับ ต้นนี้นะครับ น้ำมันแช่โคนนะครับ น้ำแช่โคนนะครับ น้ำมันแช่โคนต้นนะครับ น้ำมันแช่โคนต้นผมก็ไม่ได้มาดูนะครับ เพราะว่าดินเก่าของเขามันยุบครับ ดินเก่าของเขามันยุบแล้วทีนี้น้ำมันแช่ไปในโคลนนะครับ ทำให้เป็นอย่างนี้ครับก็ได้ทำการแก้ไขนะครับ ทำการแก้ไขพูนดินนะครับ พูนดินทำที่ระบายน้ำของเขาให้เขานะครับ อย่าให้น้ำแฉะนะครับผม ตอนนี้ก็แตกยอดมาแล้วครับนี่กำลังแตกยอดครับผม แตกยอดออกมาใหม่นะครับ แต่ว่าผมก็ได้ทำการหาต้นมาซ่อมแล้วนะครับมาซ่อมปลูกห่างกันประมาณ1 เมตรนะครับ เผื่อต้นนี้รอดนะครับ ต้นนี้รอด มันจะได้ห่างกันประมาณ1 เมตรนะครับอาจจะเป็นต้นคู่ไปเลยนะครับ ถ้าไม่รอดก็แล้วไปนะครับ ก็ได้ทำการซื้อต้นมาซ่อมไว้รอแล้วนะครับ ก็ฝาก บอกเพื่อนๆนะครับต้นไหนที่ไม่แข็งแรงก็หาต้นมาซ่อมได้เลยนะครับไม่ต้องเสียเวลานะครับ ถ้าเขารอดก็ดีไปนะครับ ถ้าไม่รอดก็ไม่เป็นไรนะครับ เราซื้อต้นใหม่มาซ่อมไว้เลยนะครับ ซ่อมแซมนะครับ ก็ห่างกัน1 เมตรนะครับ สำหรับซ่อมนะครับ นี่ครับ ต้นที่ซ่อมนะครับเนาะ ก็ ตั้งแต่ปลูกมาก็เป็นต้นนี้ต้นแรกนะครับ ผมก็ซ่อม ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ได้3 เดือนนะครับผม ครับ อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงบ้างนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าไปเยอะกับเขานะครับทุเรียนครับอย่าไปเยอะ ก็หลักการก็เป็นที่ดินดูที่ดินนะครับดูที่ความชื้นของดินนะครับ หลักการเลยนะครับ คนนั้นนะครับบางคนใส่แต่เคมีนะครับ ถ้าใส่เคมีมากๆทำให้ดินเสียนะครับดินเป็นกรดนะครับ ดินเป็นกรดทีนี้เชื้อราก็จะเข้าเลยครับเพราะว่าเชื้อราจะเติบโตได้ดีในดินที่เป็นกรดนะครับผม ครับผมก็เป็นแนวทางนะครับผมแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆมือใหม่นะครับเนาะ ส่วนเพื่อนๆที่มีความรู้ก็มาเม้น แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับผม แล้วก็จะได้มาทำการตัดหญ้าใส่ปุ๋ยนะครับผม จะได้มาทำการตัดหญ้าใส่ปุ๋ยอีกนะครับ ผมจะใส่20 วันครั้งหนึ่ง15 ถึง 20 วันนะครับครั้งหนึ่งนะครับ แตกยอดทุกต้นนะครับ ประมาณ 90% นะครับ ทุเรียนเล็กของผมก็มีประมาณ80 กว่าต้นครับ80 กว่าต้นนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ80 กว่าต้นนะครับ แตกยอดพร้อมกันประมาณ 90% นะครับ ประมาณ 90% ครับ ครับ ตอนนี้ฟ้าก็ครึ้มครับตอนเช้าๆนะครับเนาะ แดดยังไม่ออกครับ ถ้าแดดออกจะดูสวยกว่านี้นะครับ ถ้าแดดออกนี่ใบเขาจะเงาแวบเลยนะครับ สำหรับทุเรียนนะครับ ดูแลให้ถูกวิธีครับ ดูแลให้ถูกวิธีครับ ต้องก็พยายามอย่าใส่อะไรเข้าไปเยอะนะครับ เขาหากินอยู่ผิวดินครับหากินอยู่หน้าดินอยู่แล้วนะครับไม่ต้องใส่อะไรให้เขาเยอะนะครับ เพราะหน้าดินของเราก็มีแร่ธาตุอาหาร เพียงพอแล้วนะครับสำหรับเขานะครับ ก็เราก็เติมบ้างนิดหน่อยนะครับ หลักๆก็ทำให้ดินร่วนซุยนะครับทำให้รากเขาเดินดีนะครับหลักๆเลยนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้เขา รากเขาเดินดีครับ ทำให้ดินร่วนซุยนะครับผม เคมีอย่าไปใส่เยอะนะครับเคมีก็ใส่ห่างๆนะครับ ใส่นี่นะครับหัวสปริงเกอร์เลยนะครับใส่ห่างๆอ้อมๆเลยนะครับ เพื่อล่อรากให้เขาเดินล่อรากให้เขาเดินออกมาหากินไกลๆนะครับ แล้วกิ่งของเขาจะได้กางออกนะครับ ต่อไปนะครับ ครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจนะครับ นำอะไรดีๆมาเสนอนำเสนอกับเพื่อนๆอีกนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้เพื่อนๆได้ศึกษาหาความรู้กันนะครับ ครับผมยอดก็ออกทุกต้นนะครับผม สวยงามเลยทีเดียวนะครับ จากนั้นแหละครับก็ บำรุงดินด้วยนะครับทำให้ดินดีนะครับทำยังไงก็ได้ให้ดินดีหาปุ๋ยคอกหาอินทรีย์วัตถุมาใส่นะครับ หาปุ๋ยคอกหาอินทรีย์วัตถุมาใส่นะครับ อย่าไปใส่แต่เคมีอย่างเดียวนะครับ สำหรับทุเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่นะครับ เขาจะไม่ชอบเคมีมากเท่าไหร่นะครับ เคมีจะทำให้ดินเสียดินเป็นกรดครับ เคมีนะครับ อันตรายนะครับ ถ้าดินเป็นกรดแล้วจะทำให้เชื้อราเข้านะเพราะว่าเชื้อราเติบโตได้ดีในดินที่เป็นกรดนะครับ ต้องรู้ไว้นะครับต้องรู้หลักการนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วทุเรียนของเราจะแข็งแรงนะครับ ถ้าดินเป็นกรดดินเป็นด่างทุเรียนจะแสดงอาการเลยนะครับ ถ้าทุเรียนแสดงอาการปุ๊บนั่นแหละครับปัญหานะครับต้องหาวิธีมาแก้ต้องหาของมาวัดดินตรวจดินนะครับยากนะครับ ก็ทำตามที่ เราเคยได้ทำมานะครับ ก็หาปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก อินทรีย์วัตถุนะครับ มาใส่ให้ดินมาบำรุงดินครับเป็นหลักนะครับ บำรุงดินให้ดีนะครับเป็นหลักเลยนะครับ เคมีนี่ไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นเลยนะครับเคมี ก็จำเป็นบ้างนะครับบางครั้งนะครับ สำหรับทุเรียนที่ ขาดสารอาหารนะครับ ต้อง ก็อยู่ที่พื้นที่ของตัวเองนะครับอยู่ที่ดินของตัวเองนะครับดูนะครับมัน หาอินทรีย์วัตถุมาใส่นะครับหาปุ๋ยคอกนะครับ ใส่ดินใส่โคนต้นนะครับ จะทำให้ดินร่วนซุยนะครับ ก็ใส่ห่างๆโคนนะครับเช่นเคยนะครับ ห้ามใส่อะไรเข้าไปโดยเด็ดขาดครับใกล้ๆโคนครับใกล้ๆใกล้โคนใกล้ๆรากห้ามเลยนะครับต้องใส่รอบๆนะครับรอบนะครับรอบๆนอกนะครับผม รอบนอกโคนนะครับรอบนอกปลายทรงพุ่มนั่นเองนะครับ ปลายทรงพุ่มนะครับผม ตัวนี้ก็แตกยอดนะครับเหมือนกันนะครับ ก็แตกทุกต้นแหละครับ พักก่อนนะครับว่าเพื่อมาเป็นแนวทางนะครับเพื่อมาเป็นแนวทาง ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม